กักตัวเนี่ยสรุปเริ่มนับวันไหนเป็นวันแรกตรวจ swab test มันเจ็บไหมมันรู้สึกยังไง แบบตรวจแล้วแบบมันจะร้องไห้จริงไหมตรวจแล้วแบบมันแยงขึ้นไปจะถึงสมองเลยจริงไหมจะกินยังไงจะอยู่ยังไง ถ้าหิวตอนกลางคืนหาอะไรกินได้ไหมแล้วจะสั่งกับข้าวมาจากข้างนอกได้ไหมกักตัวกินอะไรกินไข่ต้มทุกวันไหมกินไก่ทุกวันหรือเปล่า กินข้าวทุกวันหรือเปล่า
ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกันกับคลิป REVIEW การกักตัว สิบสี่ วัน State Quarantine นั่นเองจ้า ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะเริ่มเลยก็ต้องบอกว่าการกักตัวเนี่ยมันมีกักอยู่ สอง ประเภทที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วก็คือกักตัวแบบ เอส คิว กับ เอ เอส คิว ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ซึ่งของเราเนี่ยเลือกกักตัวแบบ เอส คิว และในการกักตัวแบบ เอส คิว เนี่ยก็คือเขาจะมีอยู่ สาม โรงแรมได้แก่โรงแรม Bay Beach Cedrus แล้วก็ชนจันทร์แต่ละโรงแรมเนี่ยก็คือเราไม่แน่ใจว่าพวก procedure ต่างๆ แล้วก็วิธีการบริหารจัดการเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม ซึ่งในวันนี้เนี่ยที่เราจะมา REVIEW ก็คือเป็นการกักตัว เอส คิว ของโรงแรม Cedrus Grand Hotel พัทยานั่นเองจ้ะ โอเคทุกคนต่อจากคลิปที่แล้ว พอหลังจากที่เขาเนี่ยพาเรานั่งรถจากสนามบินสุวรรณภูมิมาถึงโรงแรมแล้วเนี่ย ก็คือระหว่างทางก็คือไม่ได้มีอะไรมากนั่ง มีมีหน้าที่แค่นั่งรถ แล้วก็ รอประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็คือพอมาถึงโรงแรมเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นมาบอกว่า อ่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะทำยังไงก็คืออย่างของเราก็คือเขาจะบอกว่าตอนลงเนี่ยเขาจะให้ลงทีละสี่คนนะอ่ะแล้วพอตอนลงไปเนี่ยอ่ะเหมือนเดิม step เดิมล้างมือแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ก็จะมีเหมือนแบบเป็นฝ่าย คิว แอนด์ เอ ที่มาถามว่าแบบ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรมาจากประเทศอะไรก่อนหน้านี้มีไข้ไหมรู้สึกเอ่อแบบไม่สบายหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเนี่ยไปในจุดเช็คอินสำหรับจุดเช็คอินเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องนำมายืนยันตัวตนก็คือ either passport หรือบัตรประชาชน พอหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการยืนยันตัวตนกับเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เป็นพวกนี้มา อย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นบัตรที่มีคีย์การ์ดอยู่ข้างในของห้องเรา แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็น เอ่อเอกสาร ที่เป็นคู่มือวิธีการว่าแบบกักตัวต้องทำยังไง แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมทุกอย่างเนี่ยก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลย ซึ่งอย่างสุดท้ายที่เขาจะให้มาเนี่ยก็คือนี่ เป็นเทอร์โมมิเตอร์มาสแล้วก็เจลล้างมือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปบอกทีหลังว่าเจ้าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกับมันบ้าง อ่ะสำหรับข้อปฏิบัติคร่าวๆเนี่ยเราจะมา walk through ไม่ทั้งหมดนะ แต่ว่าจะเป็นคร่าวๆเฉยๆสำหรับที่โรงแรมนี้เนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเป็นเรียกว่ากลุ่มไลน์อยู่สองกลุ่มสำหรับกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มไลน์ที่เกี่ยวกับแพทย์ ก็คือเราอ่ะจะต้อง add เข้า add ตัวเองเนี่ยเข้าไปในกลุ่มในการสแกน คิว อาร์ code คือเข้าไปแล้วก็จะมีแพทย์อยู่ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเกิดมีอาการไม่สบายหรือว่ารู้สึกแบบ
ปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายอยากได้ยานู่นนี่นั่นหรือว่าแบบเกิดอุบัติเหตุแบบนั่งทับนิ้วตัวเอง เดินเตะขอบเตียงหรืออะไรก็ตามอ่ะ
ก็คือสามารถพิมพ์เข้าไปได้ในกลุ่มนี้นั่นเองสำหรับ ไลน์ Official เนี่ยทางโรงแรมเนี่ยก็คือจะมีไว้แจ้งข่าวสารหรือว่า สั่งอาหารหรือว่าติดต่อกับทางโรงแรมเนี่ยก็คือสามารถใช้เจ้า ไลน์ Official ตัวเนี้ยได้ สิ่งที่ต้องทำระหว่างกักตัว สิบสี่ วัน อย่างแรกเนี่ยคือการตรวจ swab test นั่นเอง swab test เนี่ยก็ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักก็คือจะเป็นการตรวจหาเชื้อสำหรับการตรวจ swab test ในการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยก็คือจะจัดขึ้นด้วยกันทั้งสองรอบ รอบแรกเนี่ยจะเป็นระหว่างวันที่ สามถึงห้า ส่วนรอบที่สองจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ถึงสิบสาม ซึ่งวิธีการตรวจเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะแจ้งมาทางไลน์กลุ่มเอ่อกลุ่มแพทย์ที่บอกไปข้างต้นว่าเราต้องเข้าไปจอยกลุ่มอะคือเขาจะมาแจ้งก่อนหนึ่งวันว่าอ่ะพรุ่งนี้จะมีการตรวจ swab test ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็คือให้เราอะเตรียมตัว พอหลังจากที่เขาแจ้งมาเนี่ยพอวันตรวจเสร็จปุ๊บตอนเช้าเนี่ยก็คือจะมีคนอะมาเคาะตามห้องแบบเคาะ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 บอกว่าแบบให้ลงไปตรวจนะ แล้วเสร็จก็คือให้เรามายืนรอหน้าห้องก่อน แล้วหลังจากนั้นนะเขาจะค่อยๆให้เราลงไปทีละสี่คน เพราะว่าแบบลิฟต์มันจำกัด capacity ได้เท่านั้นนะเออสี่คนก็คือค่อยๆลงไปไปทีละล็อตก็คือลงไปแจ้งชื่อแจ้งเบอร์ห้อง แล้วก็ไปตรวจ swab test นั่นเอง ส่วนความรู้สึกของการตรวจ swab test ที่หลายคนสงสัยว่าแบบ
มันเจ็บไหมมันรู้สึกยังไง แบบตรวจแล้วแบบมันจะร้องไห้จริงไหมตรวจแล้วแบบมันแยงขึ้นไปจะถึงสมองเลยจริงไหม
คือรอบแรกที่ตรวจอ่ะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น เพราะคือวันนั้นตื่นมาเรามีน้ำมูกนิดหน่อย คือมันแบบเราเปิดแอร์เย็นอ่ะ พอตอนไปตรวจอ่ะ คือพอแบบเขาแยงไม้เข้าไปอ่ะ คือความรู้สึกก็คือไม้มันเข้าไปถึงแบบตรงประมาณตรงนี้เลย ซึ่งแบบมันไม่ได้เจ็บแต่มันเป็นแนวแบบ พอเขาหมุนไม้ แล้วเขานับสามวิน้ำตาก็คือไหลออกมาโดยที่ไม่ได้รับเชิญ แล้วก็จะมีความแบบต้องทำหน้าแบบ อะไรแบบเนี้ยนิดหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือหายไปไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนอีตรวจรอบที่สองเนี่ยก็คือแบบมันเจ็บมากเว้ยทุกคน มันเจ็บเพราะว่าแบบเขาแยงเราสองข้าง
คือตอน test เสร็จอะเราก็ไลน์ถามเพื่อนว่าแบบเฮ้ยมึงเขาแบบปกติตรวจอะเขาก็ตรวจข้างเดียวแบบเขาแยงมากี่ข้าง ทุกคนก็บอกว่าแบบข้างเดียว คือของเราอะเหมือนแบบเขาแยงเข้าไปข้างขวาเลยเว้ยเหมือนแบบเข้ามาอยู่ตรงประมาณตรงนี้แล้วอะแล้วเสร็จเขาก็เอาไม้ออกแล้วเขาก็มาแยงข้างซ้ายแล้วคราวนี้ก็คือแบบเข้าไปลึกแล้วก็ปั่นแบบหนึ่งสองสาม
รู้เรื่องน้ำตาไหลแต่คือถามว่ามันเจ็บถึงขนาดว่าทนไม่ได้ไหมนะคือไม่นะคือมันอยู่ในจุดที่แบบ เออเรารับได้ก็คือเหมือนแบบตรวจหาแบบไข้หวัดใหญ่หรือแบบตรวจไซนัสอะไรเงี้ยธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากมายอ้ออีกจุดหนึ่งที่ตรวจเนี่ยนอกจากที่จมูกเนี่ยก็คือจะเป็นการหาเชื้อที่คอก็คือเขาจะเอาแบบ cotton bud ยาวๆเข้ามาล้วงตรงแถวๆคอเราก็คือจะรู้สึกเหมือนแบบเอ่อจะอ้วกจะอ้วกนิดนึงเพราะเขาจะมาลวกตรงแถวๆโคนลิ้นอะซึ่งแป๊บเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรมากซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวทุกคนเพราะฉะนั้นทำใจได้ทุกคนและสำหรับกิจกรรม daily ที่เราต้องทำทุกวันเนี่ยก็คือเราต้องทำการวัดอุณหภูมิด้วยเจ้าเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้ที่เขาให้มาตั้งแต่ตอนแรกเอ่อวัดแล้วเขาอ่ะจะส่งพวก Google Form อ่ะส่งมาให้ในกลุ่ม ไลน์ ที่เป็นกลุ่มแพทย์อืมเราอ่ะมีหน้าที่วัดอุณหภูมิกรอกเข้าไปก็จะมีพวกแบบ
ชื่อ อุณหภูมิ เบอร์ห้อง แล้วก็มีอาการข้างแบบข้างเคียงเพิ่มเติมไหมไอไหม มีเสมหะไหม เจ็บคอไหม ปวดท้องไหม ท้องเสีย หรืออะไรสองสามสี่ห้าหกก็คือถ้าไม่มีก็คือติ๊กไม่มีไป
ส่วนระยะเวลาการกรอกเนี่ยเขาจะส่งแบบฟอร์มมาให้เรากรอกทุกๆ แปดถึงเก้าโมงทุกเช้าแต่คือถ้าสมมติว่าเลยหรือว่าลืมกรอกวันนั้นจริงๆเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ reception เนี่ยโทรมาหาที่ห้องเราแล้วก็บอกให้เราอะวัดแล้วก็กรอกเข้าไปนั่นเองก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรจ้ะ และคำถามต่อไปที่บางคนสงสัยเนี่ยว่ากักตัวเนี่ยสรุปเริ่มนับวันไหนเป็นวันแรก สำหรับการกักตัวเนี่ยกฎของที่นี่เนี่ยเขาเขียนบอกมาไว้เลยว่าวันที่เราเข้าอ่ะจะนับเป็นวันที่ศูนย์เพราะฉะนั้นอ่ะให้เรานับวันต่อไปเป็นวันที่หนึ่งยาวไปเป็นระยะเวลาสิบห้าวันซึ่งทุกคนอย่าเพิ่งตกใจก็คือเช้าวันที่สิบห้าเราสามารถออกได้อ่ะยกตัวอย่างเช่น
เรากลับมาถึงที่ไทยวันที่ ยี่สิบสาม ตอนเย็น แบบมาถึงที่โรงแรมเนี่ยตอนเย็นวันที่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม เย็นวันนั้นอะคือจะไม่นับนับเป็นวันที่ศูนย์เราจะไปเริ่มนับวันที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นก็นับบวกไปเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือวันที่หกอะมันจะครบวันที่ สิบสี่ พอดี แล้ววันที่เจ็ดอะก็คือวันที่ สิบห้า ก็ตามที่บอกไปว่าเราสามารถให้คนมารับหรือว่าเขาจะมารับเราออกไปเนี่ยก็คือเป็นวันที่ สิบห้า ตอนเช้านั่นเอง
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมสำหรับ procedure การเดินทางกลับให้ คือการเดินทางกลับเนี่ยก็คือเราอ่ะคนที่ญาติจะมารับอ่ะให้เช็คเอาท์ออกตั้งแต่เวลาหกโมงเป็นต้นไป แล้วก็จะมีถ้าสมมติญาติมาแล้วอ่ะก็คือจะมี พนักงานอ่ะเขามาเคาะห้องเราบอกว่าให้เราลงไปได้ ก็คือเราจะต้องขนของทุกอย่างลงไปข้างล่างเพื่อกลับบ้านนั่นเองจ้ะญาติไม่มีสิทธิ์ขึ้นมานะสำหรับคนที่กลับกับหน่วย ราชการที่แบบที่ราชการจัดให้อ่ะ ก็คือเราจะต้องแจ้งไปว่าเราอ่ะอยู่จังหวัดไหนอ่ะอย่างสมมุติว่าเราอยู่จังหวัดกรุงเทพใช่ปะก็คือเขาอ่ะจะเอาเราอ่ะไปส่งที่ เอ่อกรมการขนส่งทางบกที่กรุงเทพแต่ถ้าสำหรับใครอ่ะที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือเขาจะทำการส่งตัวเราไปที่ศาลากลางจังหวัดนั้นๆนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็สำหรับวันที่ออกจากโรงแรมหรือออกจากที่กักตัวเนี่ยก็คือเขาจะให้เอกสารมาจะเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าแบบอ่ะเราเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วเราไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะเราแบบได้รับรองการกักตัวมาแล้วทำ swab test นู่นนี่นั่นมาเรียบร้อยแล้วและต่อไปสำหรับใครที่สงสัยเรื่องปากท้องว่า
จะกินยังไงจะอยู่ยังไง ถ้าหิวตอนกลางคืนหาอะไรกินได้ไหมแล้วจะสั่งกับข้าวมาจากข้างนอกได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้สำหรับอย่างแรกเนี่ยวิธีการส่งข้าวเนี่ยก็คือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเดินออกไปรับข้าวเองนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็คือการกักตัวคือเราก็คืออยู่ได้แค่ในห้องซึ่งวิธีการส่งข้าวของโรงแรมที่นี่เนี่ยเขาจะส่งกันสามมื้อด้วยกันก็คือมื้อเช้าเป็นแปดโมงมื้อกลางวันจะเป็นเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นจะเป็นห้าโมงก็คือแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีเป็นโต๊ะเหมือนแบบโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่หน้าประตูห้องซึ่งทุกครั้งที่ไม่ว่าเราจะแบบ ส่งเอกสารหรือว่าส่งอาหารหรือจะใดๆก็ตามอ่ะคือเขาจะใช้โต๊ะนั้นอะเป็นการวางแล้วคือเราก็ค่อยเปิดประตูออกไปหยิบหลังจากที่เขามากดออดนั่นเอง ส่วนสำหรับคำถามที่ว่าสั่งของมาจากข้างนอกได้ไหมเนี่ยคำตอบก็คือได้แต่ว่าของเนี่ยก็คือจะมีความว่ามี restriction อยู่ว่า
อ่าบางทีผลไม้ปอกแล้วห้ามสั่งมานะ แล้วก็อาหารที่แบบปรุงออกมาจากข้างนอกหรือแบบสองสามสี่ห้าหกอ่ะก็คือห้ามสั่งมา
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าทุกคนมากักตัวก็คือมันจะมีอยู่ในคู่มือไปอ่านเอาเพิ่มเติมได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างของเพื่อนเราเนี่ยสั่งของเซเว่นมาก็คือ เราทำการแบบไปจ่ายตังค์กดแอปจ่ายเซเว่นผ่านสั่งของเซเว่นเนี่ยเป็นปกติได้เลยแล้วก็ให้เขามาส่งที่โรงแรมแล้วรอบการส่งเนี่ยก็คือจะเอ่อแตกต่างกันออกไปก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าเราสั่งของตอนเช้าเนี่ยเขาอาจจะเอาของมาให้เราเนี่ยพร้อมกันทีเนี่ยตอนที่เขาส่งข้าวเที่ยงก็คือเขาจะเอาของอะรวมมาพร้อมกันแล้วก็มาส่งหรือถ้าเราสั่งตอนบ่ายๆเขาก็จะเอาของทุกอย่างเนี่ยรวมกันแล้วก็มาส่งตอนเย็นแต่สำหรับที่โรงแรมซีตัสเนี่ยก็คือเขาอะมีข้อกฎบอกว่าจะสั่งของอะสั่งได้แต่ว่าห้ามเกินสี่โมงเย็นเพราะเขาเนี่ยจะได้เหมือนรวบของอะมาพร้อมกันแล้วก็เอามาให้รอบสุดท้ายเนี่ยเป็นเวลาห้าโมงเย็นนั่นเองและวิธีที่สองสำหรับการสั่งของเนี่ยนอกจากสั่งจากข้างนอกพวก ไลน์ แมน เซเว่นเอยอะไรเอยก็คือเป็นการสั่งจากโรงแรมวิธีจะสั่งเนี่ยก็คือมีอยู่สองอย่างก็คือเป็นการโอนหรือว่าเป็นการจ่ายสดเรื่องอาหารการกินเนี่ยตอนนั้นนะเคยคุยกับดิวดิวอีกแล้วก็คือนางบอกว่านางกินไข่ต้มกับซีฟู้ดทุกวันเลยซึ่งตอนนั้นนะมันกลับไปตั้งแต่แบบเดือนตุลาแล้วอะซึ่งตอนนี้เป็นเดือนธันวามกราไม่ได้กินไข่ต้มทุกวันนะทุกคนดีใจได้ คือจะมีความว่าอาหารมีความผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็มีแบบ ตามรูปที่ขึ้นไว้ให้มีแบบมีกะเพรา มีสปาเกตตี้ข้าวต้มนู่นนี่นั่นคาคากันไปสองสามสี่ห้าหกแต่สำหรับเรื่องความสะอาดของอาหารอะคือเราว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคนะอย่างของเอิญที่มากักตัวคือเอิญเจอแบบฝอยขัดหม้อเงี้ยอยู่ข้างในคาโบนาร่าซึ่งแบบมันไม่โอเคปะกิบ ก็คือต้องมีความว่าทิ้งแล้วก็ไปสั่งอาหารข้างนอกเข้ามากินแทนสำหรับใครที่มากักตัวอะไรแบบเนี้ยแนะนำว่าให้ดูความสะอาดของอาหารดีๆคือมันไม่ได้จะเจอทุกมื้อแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะสะอาดแบบทุกคนหรือว่าแบบเราจะแจ็คพอตรอดไปทุกวันหรืออะไรแบบเนี้ยอ่ะทุกคนมาถึงอีกหนึ่งคำถามที่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะอยากรู้ว่ากักตัวเนี่ยเป็นยังไงแบบ in general โดยรวมก็คือ อันเนี้ยจะเป็นรูปภาพห้องที่เราได้ และสำหรับของที่ทางโรงแรมเนี่ยเตรียมไว้ให้ก็ได้แก่
น้ำดื่มทิชชู่ช้อนส้อมแก้วจานชามกาน้ำร้อนตู้เย็นน้ำยาล้างจานผงซักฟอก
แล้วก็พวกของใช้ในห้องน้ำต่างๆแต่ทางโรงแรมที่นี่เนี่ยย้ำนะว่าแค่ที่ซีตรัสก็คือเขาจะไม่ได้มีแปรงสีฟันกับยาสีฟันให้แล้วก็อ่ะใครถ้าใครแบบสระผมจะต้องการใช้ conditioner ก็คือไม่มีแล้วก็สุดท้ายที่ไม่มีเนี่ยแต่ว่ายืมได้ก็คือไดร์เป่าผมซึ่งคือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตกใจไปก็คือกดไปหา reception เบอร์ศูนย์แล้วก็บอกว่าขอยืมไดร์เป่าผมหน่อยค่ะก็คือเดี๋ยวเขาจะเอามาให้นั่นเองสำหรับเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเขามีน้ำยาล้างจานกับผงซักฟอกให้นั่นก็คือเราต้องซักผ้าและล้างจานเองจะเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนเป็นการที่เราใช้ชีวิตอะอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยไปสิบสี่วันเลยอืม ซักผ้าก็คือซักเองล้างจานก็คือล้างเองแล้วก็อาหารก็คือรอเขามาเสิร์ฟก็นั่งกินในห้องเองคนเดียวอะไรแบบเนี้ยอ่ะแล้วพอพูดถึงเรื่องล้างจานล้างชามเนี่ยเลยมาถึงเรื่องการทำความสะอาดห้องนิดนึงคือถ้าสมมติว่าเราอยู่ๆไปสิบสี่วันอะคือมันก็ต้องรู้สึกสกปรกเป็นธรรมดาถูกป่ะแบบพื้นฝุ่นๆอะไรแบบเนี้ยเราต้องทำเองนะไม่ใช่เป็นการกดเรียกแม่บ้านให้ทำนะคือเราอะมีหน้าที่กดเบอร์ไปหาแม่บ้านบอกว่าขออุปกรณ์ทำความสะอาดห้องอาจจะขออะไรก็ว่าไปก็คือเราขอได้แบบ
ขอไม้ถูพื้นที่กวาดพื้นเอ่อผ้าเช็ดเท้า หรือว่าเปลี่ยนแบบพวกผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยก็ได้
แต่คือโดยรวมทุกอย่างคือเราต้องทำเองแบบถูพื้นเองกวาดพื้นเองอะไรแบบเนี้ยก็คือทำเองก็ใครใครจะทำก็ทำใครใครจะอยู่แบบไหนก็คืออยู่แล้วแต่ทุกคนสบายใจเลยจ้ะ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องการทิ้งขยะบางคนก็คิดว่าแบบอ่ะอยู่สิบสี่วันจะไม่ทิ้งขยะเลยก็ไม่ใช่ปะคือการทิ้งขยะเนี่ยเขาก็จะมีถุงขยะมาให้ประมาณ เจ็ดถุงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือพอมีมามีพวกถุงขยะมาให้อ่ะ หน้าที่ของเราก็คืออ่ะพอหลังจากเรา กินเสร็จนู่นนี่นั่นหรือจะทิ้งขยะเนี่ยทำการผูกขยะแล้วก็ไปวางไว้ที่หน้าประตูห้องแล้วทุกๆวันเนี่ยก่อนสองทุ่มเนี่ยเขาก็จะให้คนเนี่ยมาเดินเก็บตามห้องเอง อ่ะทุกคนแล้วก็สุดท้ายสำหรับความรู้สึกของเราความรู้สึกส่วนตัวว่ากักตัวสิบสี่วันเนี่ยมันน่าเบื่อไหมมันเป็นยังไงก็คือว่าถูกต้องมันน่าเบื่อมาก อ่ะคือต้องบอกก่อนว่าช่วงที่เรากลับอ่ะมันเป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่ เศร้าเนาะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ คือมันเป็นช่วงปีใหม่กับคริสต์มาสเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะจะไม่มีเรียนซึ่งมันยิ่งน่าเบื่อแบบคูณสองเข้าไปใหญ่ถ้าสมมติคิดภาพว่าอ่ะกักตัวอยู่แล้วยังแบบยังได้เรียนออนไลน์อะไรแบบเนี้ยคือมันยังจะพอโอเคนะเพราะว่าแบบมันก็ยังจะพอหาอะไรทำได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของวันหลังจากนั้นก็คือแบบอ่ะไปทำนู่นนี่นั่นจุบจิบสำหรับกิจกรรมที่เราทำระหว่างการกักตัวเนี่ยก็คือ อืมหนึ่งทำงานแบบนั่งเคลียร์งานนู่นนี่นั่นไปสองก็อันเนี้ยนั่งอัดคลิปนั่งทำ YouTube ตัดคลิปนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ดูทีวีเล่นเกม ออกกำลังกายแล้วก็ซักผ้าเก็บห้องอะไรแบบเนี้ยอืม อ้อทุกคนอีกอย่างที่จะบอกก็คือที่เนี่ย Wi-Fi กากมากแบบช้าคือถ้าสำหรับใครที่มีซิมอยู่แล้วอ่ะก็คือให้เปิดใช้งานซิมมาได้เลยแต่สำหรับใครที่ไม่มีซิมแบบเรา คือสามารถมาซื้อกับที่โรงแรมได้ก็เขาจะเป็นซิมแบบก็คือใช้เน็ตได้แบบนิดหน่อยพอจุบจิบแต่ว่ามันก็คือดีกว่าเน็ตโรงแรมแน่นอนเพราะเน็ตโรงแรมนี้ก็คือแบบขนาดส่งไลน์ข้อความธรรมดายังขึ้นให้รอเลยทุกคน ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวการกักตัว สิบสี่ วัน State Quarantine ของรัฐ ซึ่ง อย่างที่เราบอกไปว่าแต่ละโรงแรมอะคือเราไม่แน่ใจนะว่าแบบ procedure การบริหารจัดการมันจะเหมือนกันไหมแต่ว่านี่คือการแชร์ประสบการณ์ของเราคร่าวๆก็สามารถฟังเอาไปเป็น guideline ได้ว่าแบบจะต้องปฏิบัติตัวยังไงให้ญาติมารับยังไงที่ไหนอะไรเมื่อไหร่อยู่ในห้อง เราพอจะหาอะไรทำได้บ้างก็สำหรับทางคลิปนี้แล้วก็คลิป how to กลับไทยเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่กดเข้ามาดูไม่มากก็น้อยแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยหรือว่าแบบ อยากจะถามว่าแบบจะต้องเตรียมเอกสารยังไงต้องทำตัวยังไงนู่นนี่นั่นก็คือสามารถถามมาได้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า